เพิ่งผ่านไปครับกับการประกาศรางวัลนะครับสำหรับคนวิทยุและก็คนโทรทัศน์นั่นคืองานนาฏราชครั้งที่ 7 นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะไฮไลท์ก็คือจากละครเรื่องสุดแค้นแสนรักนั่นเองคว้าไปได้ถึง
ครับ
6 รางวัล และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะคะ
ฮะ
ไม่แตกต่างจากทุกงานนั่นก็คือแฟชั่นบนพรมแดงนั่นเองค่ะ โดยรางวัลที่สุดแค้นแสนรักได้รับนะคะ ก็มีรางวัลเพลงละครยอดเยี่ยม รางวัลทีมนักแสดงยอดเยี่ยม รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม และละครเรื่องนี้ยังดันให้สาวเบนซ์พรชิตาและรัดเกล้าอมรดิตผู้รับบทอุไรและย่าแย้มคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิง และรางวัลนำหญิงยอดเยี่ยมไปครองได้สำเร็จค่ะและสุดท้ายนะคะนั่นก็คือรางวัลใหญ่ รางวัลละครยอดเยี่ยมก็ได้รับไปครองเช่นเดียวกัน ซึ่งรัดเกล้าบอกนะคะว่าทุกเสียงตอบรับนั้นเป็นกำลังใจที่ส่งให้นักแสดงและทีมงานที่ใช้เวลากว่า 1 ปี 6 เดือน ในการสร้างสรรค์ละครเรื่องนี้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้ง ผู้ชมละครทุกท่านนะคะก็คือทุกเสียงเนี่ย มันเป็นกำลังใจให้เรานะคะรู้สึกว่าขอบพระคุณมากงานที่เราทุกคนในทีมงานละครเรื่องนี้ ทุ่มเทเวลาไป1ปีกับ6เดือนกว่าๆเนี่ย คุณผู้ชมมองเห็นในสิ่งที่เราทำก็ขอบพระคุณมาก
นอกจากการประกาศรางวัลแล้ว สีสันพรมแดงของงานนาฏราชก็ปังไม่แพ้กันค่ะ แม้ว่างานนี้โทนสีของเครื่องแต่งกายของเหล่าดาราคนดังส่วนใหญ่ จะมาในโทนสีเรียบๆ เช่น ขาว ดำ หรือว่าครีม แต่ก็แอบซ่อนความเก๋ความเฉียบไม่แพ้ปีที่ผ่านมาแน่นอน อย่างนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจที่มาในชุดราตรีสีขาวสวยสมกับการเป็นเจ้าหญิง หรือหนุ่มอาร์ตพศุตม์ที่ยังเลือกหยิบสูทขาวมาใส่ร่วมงานครั้งนี้ทางด้านดีเจดาด้าจากสถานีวิทยุ EFM ก็มาในชุดสีดำเซ็กซี่จากโพเอม ซึ่งสาวโอปอก็มาในชุดจากโพเอมเช่นเดียวกัน แต่เลือกโทนสีน้ำเงินอมเขียวใส่ควงคู่มากับสามีหนุ่มโอ๊กนั่นเองค่ะส่วนสาวนุ่นศิรพันธ์ที่วันนี้ใช้เดี่ยวด้วยราตรีสีดำจากฮัสตันเฮอริเทจที่ทำให้เธอดูเป็นสาวเปรี้ยวเก๋ได้ในทันที นอกจากนี้ยังมีทีมนักแสดงจากเรื่องฮอร์โมนซีซั่น 3 ที่มากันครบทีม ในโทนสีคล้ายกันแต่มีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป โดยต้าเหนิงกับสกายดารานำจากเรื่องเล่าให้ฟังว่า แม้จะมีทีมงานช่วยเลือกชุดให้ แต่ทั้งสองก็มีส่วนในการเลือกชุด ให้เป็นแบบที่ตัวเองต้องการและยังเหมาะกับบุคลิกของตัวเองอีกด้วยค่ะ
ก็บอกว่าอยากได้แขนยาวกระโปรงยาวค่ะแล้วก็หนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเรียบร้อยหนูก็เลยไม่อยากเอาที่แบบมันสั้นมากหรือว่ามันเปิดแบบมากจนเกินไปเพราะ
อ๋อมันก็มีหลายแบบครับก็บางอันพี่ๆทีมงานเขาก็ดีไซน์ให้
ครั้งที่ 7 ด้วยนะครับศิลปินดาราหลากหลายช่อง
แต่บางอันเราเห็นว่า
ยิ่งช่วงนี้คือช่องดิจิตอลเยอะมากนะครับดังนั้นศิลปินดาราจากทุกค่ายจากทุกช่องเนี่ย
ที่ร้านเขามีอย่างนี้แล้วเราชอบสีนี้เราก็สามารถบอกพี่ๆเขาได้ว่า
ก็จะเยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเชิญครับเชิญศิลปินดารานะฮะเชิญครับ
อันนี้มันสวยนะมันโอเคนะใช่ครับพี่เขาก็จะแบบ ลองหามาให้ดูว่า ถ้าลองใส่แล้วมันโอเคก็โอเคก็ใส่ชุดนี้ไป
นะครับ เดี๋ยว
นอกจากชุดสวยๆของผู้ที่เข้าร่วมงาน และรางวัลสำคัญสำคัญภายในปีนี้ ยังมีการแสดงดีๆ ให้ชมถึง 2 ชุดด้วยกัน นั่นก็คือการแสดงเทิดพระเกียรติองค์ราชัน อัครศิลปินแห่งสยาม และองค์ราชินีอัคราภิรักษ์ศิลปิน ที่ได้ทั้งเคนธีรเดช แพนเค้กเขมนิจ นุ่นวรนุช ขวัญอุสามณี และอาต้อยเศรษฐามาร่วมร้องเพลงและโชว์ จนทำเอาพระเอกหนุ่มณเดชน์ซาบซึ้งและร้องเพลงตามตลอดการแสดงครั้งนี้เลยล่ะค่ะ
ภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีคนที่คุ้มครองไทย